กูบอกให้เดินกูบอกต่อยเหมือนยกสี่ มึงหันไปดูแต่ใครไม่รู้ คนหวังดีมึงนั่นแหละยัดแม่โบกโบกส้นตีนเหรอมวยกูสั่งมึงเดินเนาะ กูบอกต่อยเหมือนยกสี่ไหม โอ้ มึงไม่มีวาสนา คนได้แชมป์ต้องมีวาสนา ขาเป๋ก็ได้
เอาละครับยกที่สามจะปล่อยตัวครับมวยคู่เอกวันนี้ก็ชิงแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์ เอาแล้วดูกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ฝ่ายฝ่ายน้ำมันครับครับอาจารย์กบ อาจารย์กบเชียร์ใครครับมาเนี่ย เอาครับอาจารย์กบเชียร์ใครคู่นี้ นะเหมือนกันนะ เอาละครับยกที่สามปล่อยตัว ฝ่ายแดงกับมังกรเหล็กได้เปรียบสามต่อหนึ่ง เอาละครับโอ้ย เอาละครับไอ้หนูวัยสิบหกปีจากนครศรีฝ่ายแดงน้ำมันเพชรบึงกาฬ จากบึงกาฬ ชิงแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์ที่ว่าง เอาละครับมังกรเหล็กเล็กแยกสว่างโอ้ยเอาละครับ ฝ่ายแดงสิบหกปีน้ำมันสิบเก้าปี โอ้แข็งแรงเหลือเกินครับฝ่ายแดงเจ้ามังกรเหล็กเปิ้ลนคร เอาละครับ โอ้ยฝ่ายน้ำมันแกเก๋าพอตัวครับแกแพ้ใครไม่เป็นเหมือนกันครับฝ่ายน้ำมัน แทงซ้ายเอา หน้าเอ้ยฟันโซเอาเลยครับเพชรบึงกาฬต่อยซ้ายมาเอาละครับ โดนซ้ายเล่นเยอะไปหรือเปล่าฝ่ายแดง เอาละครับมังกรเหล็กตี อ่าโอ้ยแข็งแรงเหลือเกิน เอาแล้วดูบอลล็อกโอ้โหกระหึ่มเมื่อตอนนี้ เอาครับโอ้ยยุบหรือเปล่าแลกกันตี เอา มังกรเหล็ก วัดไปเรื่อยครับ ยกที่สามยกที่สาม คู่เอกนานาชาติลังสิตวันศุกร์วันนี้มวยมันวันศุกร์ เอาครับเข็มร้อยสิบสองปอนด์เป็นเดิมพันฝ่ายแดงมังกรเหล็กน้ำมันเพชรบึงกาฬโอ้ยโอ้ยเอาละครับต้องการจะหลงกันตอนนี้ต่อยมา เอาละครับการตัวไหวหรือเปล่าเอาฟัน เพชรบึงกาฬควันเพชรบึงกาฬต่อย มังกรเหล็กตียุบหรือเปล่าฝ่ายแดงยุบหรือเปล่า เอาละครับช้าไปแล้วฝ่ายแดงเจ้ามังกรเหล็กจากนครศรี เพชรบึงกาฬแทงคาไว้ ขวางไว้เอาแล้วครับ เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดงเดียว เอาแล้วครับ เร่งเยอะไปหรือเปล่าครับฝ่ายแดงเจ้ามังกรเหล็กดูที่มุมครับที่มุมฝ่ายแดงสั่งลุยครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับเยอะไว้ทิศเบรกไว้ เอาแล้วครับเพชรบึงกาฬออกลูกฝีมือบ้างซ้ายวืด เอาแล้วขวางไว้ขวางไว้ โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับขุนเข่าจากนครศรีรับจ้างตีเข่าไว้ที่ฝ่ายแดง เอาแล้วกรรมการแยกออกมา ฝ่ายแดงได้เปรียบสามต่อสองเจ็ดสี่รองที่เบรกไว้เดินมาเดินเตะขวาโอ้ยเอาแล้วครับเสมอน้ำมันแล้วตอนนี้ เล่นเหลือเกินฝ่ายแดงตีโอ้ย ฟันศอกโอ้ยเอาละครับแทงขวา เอาละครับ ราคายังอยู่แดงแทงซ้ายโอ้ยเสมอน้ำมันนะตอนนี้เสมอน้ำมัน ยันกันตอนนี้มีแดงมีน้ำมัน เอาละครับเพชรบึงกาฬตั้งรับจับทาง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาละครับเพชรบึงกาฬรุ่นพี่โชว์ความเก่าแล้วตอนนี้ เอาละครับไม่ลงที่ไป เอาละครับไล่แขนสู้ตีโอ้ยเอาละครับสนุกกันตอนนี้ เอาครับดูกองเชียร์กีฬาโอ้ยกองเชียร์ที่บ้านโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับผม โอ้เอาละครับดูเราโอ้ยหมดยกที่สามขึ้นสี่ โอ้ยสูสีคู่ขี้ครับทรงนี้ เอาละครับยกที่สี่ปล่อยโอ้ยโดนมาอีกแล้วยกที่สี่ปล่อยตัวจนราคาที่ฝ่ายแดงต่อห้าต่อสี่โอ้ยเอาแล้วครับ ฝ่ายแดงมังกรเหล็กปั้นนครจากนครศรีน้ำเงินเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชจากเมืองกาญ เอาครับบึงตอนนี้ฝ่ายแดงระเบียบสามต่อสองครับ ฝ่ายแดงอายุสิบหกปีน้ำเงินสิบเก้า เอาแล้วครับ ฝ่ายแดงได้เปรียบเจ็ดต่อสี่นะครับผมตอนนี้เพชรบึงกาฬไม่ถอยต่อยมาแรกแล้วตอนนี้เพชรบึงกาฬฟัน โอ้ยเอาละครับลากว่าตี เอาเอาแล้วตะวันโตเพชรบึงกาฬฟันเพชรบึงกาฬแทงโอ้ย เอาละครับสู้ขาดใจกันฟันมัน มีแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์เป็นเดิมพัน เอาละครับโอ้ยฉวางโอ้ยบอลก็ฉวาง ฟันโอ้ยโอ้ยเอาละครับเพชรบึงกาฬ เหนียวเหลือเกินฝ่ายแดงแทงโอ้ย โอ้ยดอกนี้ฝ่ายน้ำเงินแทงเข้าไป เอาแล้วครับสนุกครับ เจ็ดสี่ต่อโอ้ยเอาละเพชรบึงกาฬต่อย ครับแทงโอ้ยเอาสู้ขาดใจฝ่ายน้ำเงินมังกรเหล็กตีเพชรบึงกาฬ ฟันโอ้ยเอาแล้วฝังหน้า เอาละครับสนุกกันตอนนี้ เอาละครับ ฝ่ายแดงนครศรีน้ำมันบึงกาฬ แชมป์ร้อยสิบสองปอนด์รุ่นไฟเวทเป็นเดิมพัน เอาแล้วฟตี ตีโอ้ยเอาละครับปิดต่อยต่อยเอา แลกกันตอนนี้สนุกแล้ว โอ้ยยังไง เอาละครับ เอาแล้วเพชรบึงกาฬสู้ขาดใจมังกรเหล็กก็ตีสุดขาดดิ้นเหมือนกันเนาะ ฝ่ายแดงเปรียบสองช่วงตัวตัวนี้ เอาละครับ ราคาดีเหลือเกินกับฝ่ายแดง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาละครับเพชรบึงกาฬโอ้ยเอาละครับโอ้ยเอาละชุดใหญ่ตอนนี้เสมอแดงกันเดียวไม่ลง เอาละครับตีโอ้ยเอา โอ้ยเสมอน้ำมันเลยเสมอน้ำมันขวางโอ้ยเอาแล้วครับ ราคาดีกันฝ่ายแดงต่อยโอ้ย เอาแล้วต่อยเข้าไป วันเดินโอ้ยเอาแล้วครับเสมอน้ำมัน เอาแล้วเสมอแดงเหลือเสมอแดงยังได้ตี สู้ขัดใจรุ่นพี่วัยสิบเก้าจากบึงกาฬโอ้ยมังกรเหล็กจากนครศรีต่อโอ้ย โอ้ยโดนบอลโอ้ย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 สุดใจเลย โอ้ย เหลือยี่สิบนาทียกที่สี่ เอาเลยครับเพชรบึงกาฬฝ่ายน้ำมันทำได้ดีตอนนี้ ต่อยซ้ายต่อยขวาผลักออกมาต่อย ตีตีโอ้ยโอ้ยเอาเลยครับมึงที่กูที่มังกรเหล็กตีเอาแล้วก็โอ้ยเอาแล้ว เอาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดยกที่สี่โอ้ยชิงดำเลยครับ มันเหลือเกินกับคู่นี้ โอ้ยสุดมันเลยครับโอ้เอาเลยครับ หมดยกที่สี่ขึ้นห้า เอาละครับยกที่ห้าจะปล่อยตัวครับตอนนี้ดูกองเชียร์บรรยากาศของฝ่ายโรงเรียนกีฬาโคราชครับที่อาจารย์กอบมาไทยราช เอาครับที่มุมแดงก็กล้วยฉวางเสื้อลายเขียวอาจารย์สุรัตน์กับที่มุมนะครับผมเอาละครับตอนนี้ราคาที่ฝ่ายแดงมังกรเหล็กจากนครศรีได้เปรียบสามต่อหนึ่ง เอาละครับปล่อยตัวยกที่ห้ายกสุดท้ายครับตอนนี้ แชมป์รุ่นฟลายเวทร้อยสิบสองจะไปไหนครับ เอาละครับเตะขวาสามดอกเลยเอาละครับเพชรบึงกาฬรุ่นพี่วัยสิบเก้า ฝ่ายแดงวัยสิบโอ้ย เอาละครับ เอาละครับจะไปทางไหนฝ่ายแดงได้เปรียบสามยกตอนนี้แต่โอ้โอ้เรียบร้อยเลย เอาละครับ เอาละครับเสมอน้ำมันเลยเสมอน้ำมัน โอ้ยเอาละเพชรบึงกาฬต่อยโอ้ย โอ้ได้ชัดเจนเลยฝ่ายน้ำมันยกโอ้ยเสมอน้ำมันครับ เอาละครับ กล้วยฉวางกล้วยฉวางเชือกยาเขียวเอาเสมอแดงอีกราคาแข็งแล้วกันฝ่ายแดงจะมังกรเหล็กเต้ ตีโอ้ยเอาละครับสนุกแล้วตอนนี้ โอ้ดูว่าแพ้น้ำมันครับมวยนี่ เอาเสมอแดงอย่างเดียวเอาละครับบีบหัวใจกรรมการแล้วคู่นี้ เอาเรายันกันตอนนี้เอาครับมวยเข่าเล่นฝีมือต่อยก็เอา เอาแล้วครับเสมอน้ำมัน เอาแล้วสนุกอีกแล้วตอนนี้ โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อยพอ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  เอาแล้วครับ น้ำมันต่อสองหนึ่งพอแล้วน้ำมันพอแล้ว เอาแล้วครับมังกรเหล็กมวยเข่ามาเล่นฝีมือเรียบร้อยเลยนะครับผมโดนเค้กไปหลายชาติแล้ว เอาละครับอาจารย์สุรัตน์ที่มุมเครียดแล้วตอนนี้อาจารย์สุรัตน์กล้วยฉวาง เอาแล้วไปเลยครับ มวยเข่ามาเล่นฝีมือเรียบร้อยเลยครับผม รุ่นพี่แกเก่าแล้วจะเพชรบึงกาฬรายนี้นะครับผม เอาละเพชรบึงกาฬไปสิบเก้าปีจากบึงกาฬฝ่ายแดงสิบหกปีมังกรเหล็กจากนครศรีไปแล้วครับราคาจากแล้วตอนนี้ นำแพ้เยอะนะครับในสายตาว่าแพ้น้ำมันเยอะตอนนี้ น้ำมันได้เปรียบห้าต่อหนึ่งเจ้าเพชรบึงกาฬจากบึงกาฬ แดงมังกรเหล็กเปิ้ลนครจากนครศรี เอาละครับเรียบร้อยเลยครับทรงนี้อาจารย์รัฐสั่งเดินแล้วตอนนี้ เอาละครับ หลังเกมมีอะไรดีแน่นอน เอาครับคุณแม่คุณแม่ของฝ่ายแดงครับมาสั่งลุยครับผม เอาครับมังกรเหล็ก ไปแล้วครับห้าต่อแปดรองห้าต่อแปดรองอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินแล้วครับ ถ้าเป็นบอลเล่บอลก็เปลี่ยนเสิร์ฟก็ตอนนี้เตะมาโอ้ย ปิดกล่องไปเลยครับดอกนี้โอ้ยปิดกล่องเลยครับผม เอาแต่ถ้าว่าแดงชนะผมก็ดูมวยไม่เป็นครับทรงนี้นะครับผม เอาละครับมังกรเหล็กจากนครศรีเดิน เอาไอ้หนูวัยสิบหกปีจะได้เข็มขัดกับนครศรีหรือเปล่า เอาละครับโอ้เป็นต่อมาสี่ยกยกห้ารับเหมาไปเลยนะครับฝ่ายแดง เอาครับเหลือยี่สิบห้าวินาทีของยกที่ห้า สถานการณ์ที่มุมแดงตอนนี้เงียบเหงาแล้วครับผม นำมันได้เปรียบสิบห้าต่อหนึ่งครับเจ้าเพชรบึงกาฬ เอาครับเสือจะเอาแดงนะครับแต่ว่าน้ำมันนี่ก็ เตะพาเสือครับยกห้าครับผม โอ้โหเตะพาเสือไปเลยนะครับผม เอามาดูกองเชียร์ครับอ่าเพชรบึงกาฬเพชรบึงกาฬเพชรบึงกาฬเอาละครับเพชรบึงกาฬ เอาละครับเพชรบึงกาฬโอ้ย แกฟอร์มสดมาหลายไฟต์ฝ่ายน้ำมันนี่แพ้ไม่เป็นเลยห้าไฟต์รวดฝ่ายน้ำมันจะเพชรบึงกาฬวันนี้มาชิงแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์รุ่นไฟเวกับรุ่นน้อง เจ้ามังกรเหล็กจากนครศรีเอาครับหน้าเสือแรงแล้วกันฝ่ายแดง แต่ว่าหน้าแข้งของฝ่ายน้ำมันฉายทั้งยกเลยนะครับผม โอเคครับรอการตัดสินคะแนนอีกครั้งครับผมว่าเป็นการชิงแชมป์นะครับผมโอเคนะครับ